ค่ะกราบสวัสดีค่ะ พี่น้องพ้อกันคลิปนี้เนาะค่ะ แอดจะลงเป็นเด่นบนลาวพัฒนาเนาะ อากาศเอามื้อนี้พี่น้อง อาจจะว่าก็มี เสียงฟ้าฮ้องขึ้นอยู่ไกลๆอยู่เด้ค่ะ แล้วก็ฮ้อนเอาเที่ยวบดเที่ยวแดดเที่ยวบดเที่ยวแดดอยู่ ก็น่าสิมีฝนบ่หรือจั่งใดเนาะค่ะ เอาสู่กันต่อเอาไปเบิ่งคำเตือนของทางช่องก่อนเนาะค่ะ คำเตือนทางช่องทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางจับจองสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณค่ะ เอาไว้เป็นแค่แนวทางเนาะพี่น้องเนาะค่ะ ไปเบิ้งสูตรแรกเนาะค่ะ ที่เด่นบนนะคะ เด่นบน เห็นอยู่ด้วยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ เด่นบนลาวพัฒนา เนาะค่ะ สูตรมือแรกได้037เข่า02 259เข้าเลข9 693เข้าเลข9อีกมื้อนี้ได้815สิมาบ่เดี๋ยวแอดจะเทียบชนนี่อีกที่หนึ่งเนาะค่ะ ค่ะสูตรนี้งวดที่แล้วหลุดนะคะหลุดคือหลุดเด้อค่ะพี่น้อง เข้าคือเข้าหลุดคือหลุด ค่ะเดินมาจังสีเลยงวดก้อนนี่09 409ไม่มีมีแต่5กับ6นะคะหลุดนะคะงวดนี้ได้2กับ3เด่นบนลาวพัฒนาสูตรนี้เดินเงี้ยวๆพี่น้อง งวดที่แล้วได้256บ่มี256เนาะ ค่ะ ไม่มี256ไปกันต่อเลยเนาะค่ะ งวดนี้ได้478ชนกันกับสูตรนี้ที่เลข8ได้นี่พี่น้องเนาะค่ะ ที่เด่นบน ค่ะ8ออกมาค่ะเด่นบนสูตรนี้ก็หลุดไปแล้วมือหนึ่งสูตรนี้แอดเอาลงให้เบิ่งอยู่หน้าเฟซก็มีเนาะค่ะ อยู่หน้าเฟซก็มีงวดที่แล้วเข่าที่09งวดนี้591สิมีให้เห็นบ่ ไปดูสูตรนี้นะคะสูตรนี้คือชุดที่แอดลงครบคู่กันตลอดชนแล้วมา อันงวดได้ชนบ่มากก็คือกอดคู่กันออก งวดที่แล้วก็ได้09งวดทัดขึ้นไปก็ได้19งวดทัดขึ้นไปได้แต่2บ่มี0งวดทัดขึ้นไปก็ได้14งวดทัดขึ้นไปชนกันอยู่ที่เลข2มา2เนาะค่ะ ถือว่าเดินดีอยู่ได้พี่น้องสูตรนี้มื้อนี้ชนกันที่เลข5แต่ชนหาบ่ได้ก็บ่เข้าจักเทียถ้าสูตรนี้ชนกันที่เลข5เนาะค่ะ แต่ว่าแอดมัก890ที่บน จับใส่8595สิมาบ่พี่น้องว่า ไปเด่นบนสูตรนี้ได้ งวดที่แล้วหลุดงวดนี้ได้089เห็นบ่ค่ะมันชน8หลายชนแล้วบ่มากก็มีดอกว่าเนาะค่ะ ค่ะงวดที่แล้วสูตรนี้ได้350เข้าที่09เมื่อนี้ได้249กับสูตรนี้ค่ะพี่น้อง นะคะ สูตรนี้หลุดแล้วนะคะ ที่นี่เนาะค่ะ ที่นี่ โอ้ยหมดเนาะค่ะพี่น้อง เหมือนฝนจะลงเลยกำลังจะไปส่งสการอีกงานหนึ่งงานหนึ่งก็มาซ้ำอีกเนาะค่ะ โอ้ยไปก็ไปเป็น สาวพี่น้องเลย เด่นบนสูตรที่หนึ่ง วันที่มือแรกได้294เข้า91มือถัดมางวดที่แล้ว850เข้า09มือนี้850เห็น จังใดก็เห็นมือนี้กันสูตรเนาะบ่หลุดยับเยินยกช่องเนาะค่ะ5089ต้องมีให้เห็นที่บนมือนี้ ค่ะ904เข้า91 506เข้า09 560แต่ส่วนใหญ่จะมาหลักสิบเด้สูตรนี้ก็ได้ สูตรนี้ก็มาหลักสิบคือกันได้นี่ เนาะค่ะมาหลักสิบคือกัน มื้อนี้มันชนกันนี่ยังล่ะชน5กับ0ที่บนเนาะค่ะ มันสิมาหลักสิบคือเก่าบ่มันชนกันงวดพี่ก้อนก็ชน0ชนเก่า มื้อนี้ชน0กับ5ที่บน เนาะค่ะ ไปเบิ่งสูตรต่อไปพี่น้อง สูตรนี้ได้0กับ1มาที่91ได้8กับ9มาที่09แต่สูตรนี้พันเดินหลักหน่วยเด้เป็นชุดเด่นบนพี่น้องซ่อมเบิ่งได้นี่91 09จะว่ามันสิออก00เด้อมื้อนี้บน เนาะค่ะ จะว่ามันสิออก00เด้อพี่น้องเนาะค่ะ ไปที่สูตรต่อไป59มาที่91 59มาที่09มื้อนี้93ชนคักๆบ่มาก็มีเด้พี่น้อง เราเข้าไปสูตรเด่นบนตัวเดียวไปได้ทั้ง10ทั้งหน่วยมา1ได้41มา0ได้02มา1ได้91มา0ได้08ไอ้09มา8มื้อนี่ฟัน8เม็ดเดียวที่บนเลย เนาะค่ะ สูตรนี้361มา1 927มา9 583สิมา8อย่างที่บน สิมาหา8หรือสิ08มื้อนี้เนาะค่ะ ถามว่าสูตรนี้นะคะ เราจะ เห็นให้พี่น้องเบิ่งว่าการเดินของสูตรเดินแบบใด ที่บน แต่มันเป็นสูตรระยะสั้นเบิดพี่น้องเนาะค่ะ มันสิชนกันให้บ่มื้อนี้นะคะเดี๋ยวแอดจะว่างเลี่ยงก่อน รอสักครู่นะคะเดี๋ยวโทรกลับ เดี๋ยวเด้อแอดเลี่ยงก่อนเดี๋ยวแอดจะยกกล่องให้พี่น้องเบิ่ง เนาะค่ะ อันชนหลายๆของเฮาก็หลุดก็มีดอกค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ก็บ่แม่นว่าชนแล้วมันสิมาซะทีเดียวดอกเนาะเอาลงให้เบิ่งเป็นแนวทางซื่อๆดอกค่ะ แอดยังหาเวลาลงรัฐบาลไทยบ่ทันได้อยู่จริงๆเฮ็ดแล้วแล้วพี่น้องรัฐบาลไทยเนาะค่ะแต่แอดบ่ทันมีเวลาอีหลี เอาเน็ตล้วนแล้วค่ะ ฝนกำลังตีขึ้นมาแล้ว เอามันไปบ่เบิดเนาะเอาจัก4สูตรซะก่อน สูตรเด่นตัวเดียวได้8เนาะค่ะเห็นบ่พี่น้องพี่ในๆสูตรเด่นตัวเดียวได้เลข8ยังบ่หลุดนะคะสูตรที่2ก็มี8สูตรที่3เป็น9กับ0ชน8 2สูตร3 2สูตรเนาะค่ะ8 2สูตร3 2สูตร ที่นี่มี0อยู่สูตรหนึ่งในนี่ แต่3สูตรหลังนี่ ชน0เฮาให้เด่นมื้อนี้8 9 0สิมาให้เห็นบ่พี่น้องว่า3สูตรนี้ งวดที่แล้ว900มา09มื้อนี้ชน0เม็ดเดียวเลยอยู่บน จับ0ใส่หยังใส่8กับ9คือเก่านั่นล่ะ เนาะค่ะแต่ชุดเต็มของเฮา จะวานลงไว้ได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ5 8 9 0ต้องเห็นที่บนมือนี่ เนาะค่ะพี่น้องเนาะต้องมาให้เห็นบ่ สูตรบ่หลุดมันบ่แม่นมีแต่เท่านี้ที่ชนเบิดเล่มหลุดก็มีพี่น้องเนาะค่ะ เพราะฉะนั้น บนล่างเนาะค่ะเฮาสิฟันแบบกว้างๆบนล่างเราจะฟันไว้ที่8เนาะค่ะเม็ดเดียวเลย แต่คันไทยถามให้มักจริงๆนะ มื้อนี้ แอดมัก82กับ80แล้วก็89บนล่าง85คือหลายแต่แอดเนาะค่ะ นะคะ เดี๋ยวแอดจะเขียนลงตรงนี้ก่อน ว่าบน เนาะค่ะ บน เด่น5 8 9 0เนาะค่ะ เอามันก็หันไปพุ่นตัวนี้ กล้องก็ห่างเบิดแล้วล่ะพี่น้องคะกล้อง เขาฟันไว้ตัวนี้นะคะ5890 พัฒนาเนาะค่ะ ลาวพัฒนา เดี๋ยวเด้อพี่น้อง อันนี้มันเป็นชุดเด่นบนบ่ได้ปักหลักเนาะค่ะ เด่นบนไม่ได้ปักหลัก ที่นี่เนาะค่ะไม่ว่าจะเป็นสูตรเก่าสูตรใหม่ มันชนกันอยู่ที่เลขเก้าเลขห้าเลขแปด รั่วๆเลยนะคะ ที่เด่นบน คันถามว่าเด่นบนเม็ดเดียวแอดฟันหยัง มันเลือกยาก <coughs> แต่ถ้าให้เลือกจริงๆแอดฟันแปด เนาะค่ะ ก็เอามูนี่วินกันเลยพี่น้องเนาะค่ะ วินกันเลยที่58 59 50 89 80นะคะ90ส่วนตัวหมู่นั้นก็ครบเบิดแล้วเนาะ ค่ะ แอดฟันไว้อยู่ที่บนหมู่นี้สิมีบ่หมู่นี้นะคะ วันที่5 68สิมีให้เห็นบ่พี่น้องว่า ชนคักๆหลุดก็มี เนาะค่ะสามตัวก็จัดไปเลยพี่น้อง280 285 289เท่านี้ละ เม็ดเดียวพี่น้องเลือกเอาฮะนี่ จะไปซื้อหลายโตค่ะมันสิถืก ซื้อคู่เดียวก็ถืกนะคะ สำหรับตัวแอดเองนี่ ซื้อเลขทีละคู่เท่านั้นล่ะค่ะพี่น้อง ถ้ามักคักๆแน่ๆมื้อนี้แอดกับ บ้า285นี่ก็ไม่ธรรมดาเนาะค่ะ ว่างไว้ที่เม็ดเดียวเลย285สำหรับตัวแอดเองเนาะแอดมักกับบ่ถือแค่เทียดอกตัวเน้นที่ในใจเจ้าของเนาะ ค่ะเอาที่พี่น้องมักเด้อ เนาะค่ะบักหอยคั้นมันบ่ได้กินผู้อยู่เทิงโคกเด้พี่น้อง กินผู้อยู่ในน้ำเนาะ เพราะฉะนั้นพี่น้องเอาไปเปรียบเทียบใส่กับช่องใหญ่ๆเพิ่นเนาะค่ะ เอาไปเปรียบเทียบใส่ช่องใหญ่ๆเพิ่นว่า มันเป็นจังไดเป็นตามาบ่เนาะเอาสำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้พี่น้องพ้อกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ